ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ พบกับช่องธนวัฒน์สตูดิโอกันแล้วนะครับกับรายการซากเบือยันเรือรบ วันนี้ ผมมี ปืนอยู่บอกนะครับเป็นปืน นานแล้วครับซื้อไว้นานแล้ว20 กว่าปีแล้วนะครับซื้อตั้งแต่ปี 2539เอาลองไป บวกลบคูณ5หน่อยเลยครับว่ากี่ปีแล้วแต่น่าจะประมาณ20 กว่าปีแล้วนะ ทีนี้ปัญหามันเกิดกับ เนื่องจากว่าผมอาจจะไปเช็ดน้ำมันมาเกินไปหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจแล้วก็อีกอย่างหนึง นี่ครับมีรอยเกิดสนิมเนี่ย คือผมเอา ใส่ซองนี่แหละครับ ใส่ซองเอาไว้แล้วก็ไว้ใต้ที่นอนนะครับ แล้วก็ประมาณช่วงหน้าฝนด้วย ไว้ใต้ที่นอนแล้วก็ลืมไปเลยครับไม่ได้เอามาใช้งานไม่ได้เอามาเช็ดไม่อะไร เป็นนิ่มครับเกิดนิ่มขึ้นมานิ่มในซองนี่นะครับเกิดขึ้นดึงแถบไม่ออกนะครับอยู่ในนี้ ดึงแถบไม่ออก ตัวลงซองเนี่ยมันชื้น แล้วก็มีนิ่มมาเกาะตามเนี้ย เป็นรอยไหมครับนี่มีรอยอยู่มีรอยไหมครับนี่มีรอยนิ่มผมคัดออกไปมั่งเลยทีนี้ปัญหามัน ก็คือ ปืนเนี้ย มันเป็น ก็เรียกว่า เป็นโครงอันลอยนะครับเป็นโครงอันลอยนี่ ทีนี้น่าจะเกิดการ กระเทาะออกมาแล้วก็ซี่มันอาจจะ เกิดขึ้นก็คือมีจุดขาวๆเต็มหมดนะครับสีดำรุดนะครับสีดำนี่ก็เคลือบไปรุดมาเลยนี่ครับเป็นรอยไหม ถึงวันนี้ผมซื้อ เขาเรียกน้ำยา รมดำนะครับรมเย็น นะครับสั่งซื้อมา ซื้อน้ำยามาแล้วก็ตัวน้ำมันด้วยนะครับเป็นน้ำมัน นี่เขาแต้ม กันไกล <laughs> ไม่ใช่กันไกลเขาแต้มคัตเตอร์มาแล้วมันด้วย ให้เป็นน้ำมันนะอันนี้เป็นน้ำมันนะครับเป็นยี่ห้อ อะไรเดี๋ยวก็ดูก่อน ยี่ห้อเขียนว่า Black Brew นะครับนี่เป็นน้ำมันนะครับอันนี้แต่ตัวนี้ตัวน้ำยาอยู่นี่ ตัวน้ำยาเคลือบน้ำยารมดำก็เรียก คือจะเอามารมไม่ใช่ถึงขั้นรมนะครับเอามาซ่อมแต้ม วิธีใช้นี่ก็บอกวิธีใช้มา คัดแลกไอ้ข้าวไหมเดี๋ยวผมคงคัดไม่ได้ครับถ้าคัดก็คือเสียหายหมด คงไม่ได้คัดนะครับแต่ว่าอาจจะซ่อม เนี่ยนะครับมาดูวิธีทำมันผมไม่เคยทำครับนี่เราจะลองดูถ้าไปซ่อมร้านก็คงน่าจะไล่ตังค์อยู่ ทีนี้ขั้นตอนนะครับ คือเราต้องทำปืนให้ปลอดภัยก่อนในก่อนที่จะมาทำอันนี้มีแมกกาซีนซ่องนั้นนะครับ เดี๋ยวนี้มีแมกกาซีนอย่างนึงด้วยถอดแมกกาซีนออกมาก่อนนะครับ ตัวแมกกาซีนนี่ก็มีรอยแล้วแต่ว่าคงไม่ซ่อมเพราะมันอยู่ข้างในนะครับอันนี้ไม่น่ามีปัญหา ไม่น่าจะมีปัญหาเพราะมันอยู่ด้านใน นี่กระสุนอยู่ในนี้ผม ต้องออกมาแล้วนะครับใส่ไว้นานนะครับ นี่แมกกาซีนแยกไปก่อน ทีนี้ปืนความปลอดภัยนะครับ นี่ครับต้องเช็คว่ามีลูกกระสุนไหม อย่างน้อยต้อง3 ครั้งนะครับดึงดังครั้ง โอเคนี่ปืนเคลียร์นะครับอันนี้เคลียร์ไม่มีกระสุนนะครับ เอาตัวนี้กระสุนออกไปก่อนแยกไปก่อน ทีนี้เรามาดูกันตอน การล้างการเช็ดนะครับผมจะต้องถอดปืนเนี่ยออกมาก่อนนะครับเป็นแต่ละชิ้นเลย ซึ่งปืนรุ่นนี้นะครับต้องบอกรุ่นก็ได้ครับเป็น บาเรตต้านะครับ 92 FS นะครับนี่ปืนนี้ผมซื้อในโครงการ สวัสดิการนะครับเป็นของขวัญสวัสดิการ ในราคาที่ถูกกว่าทองตลาดเยอะถ้าเกิดทองตลาดก็อยู่หลักแสนนะครับ ตอนนั้นนะครับอยู่ประมาณหลักแสนตอนนี้น่าจะแพงกว่าเดิมด้วยซ้ำไป ผมซื้อในราคา 39,000 กว่าบาทในตอนนั้นนะครับเป็นบาเรตต้าขนาด ความยาวบอกกระสุนนะครับก็อยู่ที่5 นิ้วนะครับ ตัวนี้ ตัวกระบอกปืนเนี่ยครับขนาด5 นิ้วนะครับ ซึ่งว่ายาวปืนที่ประจำกองทัพสหรัฐนะครับ ปืนเนี่ยคือผมตึงก็ใช้ดีผมใช้อยู่ ปืนขนาดใหญ่นะครับคนมือเล็กๆเนี่ยอาจจะจับยากนิดนึงตรงมือ เป็นมือแบบฝรั่งอ่ะ คนไทยนี่อาจจะบางคนมือเล็กอาจจะจับยากนะครับ นี่คือปืนบาเรต้า92 FS นะครับ ก็เป็นปืนที่ สำหรับก็เรียกว่าปืนพระเอกนะส่วนใหญ่แสดงนั่งนะครับใจปืนนี้โอเคครับเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวมาทอดกันเลย วิธีทอดนะครับ เดี๋ยวดูนะครับนี่มันมีตัวสลักนี่ คือต้องกดตัวนี้มามันมีปุ่มกดตัวนี้มา ดึงสไลด์ปืนนิดกลับมานิด กดปุ่มนี้นะครับ แล้วก็เปิดสลักนี่ ทอดง่ายตัวนี้ ต้องใช้มือใจแรงนิด นี่ครับทอดตรงนี้นะครับดึงมาเลย นี่ครับออกมาแล้ว นี่คือตัวโครง ซึ่งตรงนี้ตัว สปริงนี่ก็กดดันไปหน้านิดเดียวทอดมาได้เลย นี่ครับตัวนี้ก็จับตรงนี้นะครับกระเย้ามานี่ครับเรียบร้อยแล้วทอดเสร็จแล้ว นี่คือตัวกระบอก ตัวลำกลองไม่ใช่กระบอกก็เดี๋ยวตัวลำกลอง นี่แล้วผมจะต้องมา ชุบ เช็ดนิดนึงมันเป็นรอยอันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็มีอยู่นิดนึงด้วย กระเทาะเข้ามา นี่ครับทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ต้องมาทำความสะอาดก่อนผมจะลอง เอาตัวนี้ก่อนนะครับเอาตัวโครงมันก่อน ตัวโครงนี้เดี๋ยวมาแต้มน้ำยา ขั้นตอนคือตอนนี้น้ำมันมันมีที่ตัวปืนนะครับเราต้องมาเช็ดก่อน ไม่ใช่แอลกอฮอล์นี่แอลกอฮอล์ล้างแผลนี่ผมคิดว่าน่าจะได้ เช็ดทำความสะอาดก่อน ทำให้สะอาดนะครับถ้าเกิดมันมีคราบน้ำมันเนี่ยอาจจะไม่ได้ เช็ดได้ตัว ตรงนี้ที่เราต้องการจะ รมดำเช็ดได้ไหม ไม่เคยทำครับลองดู นี่ครับขั้นตอนนี้ก็เช็ดไปเรื่อยๆ เช็ดก็ต้องเอาผ้าเช็ดแห้งอีกรอบนะ อันนี้เราเอาน้ำมันออกก่อน โอเคเดี๋ยวให้มันแห้งนะครับ เราติดชู่เช็ดสับเช็ดอีกที จริงท้ายดีนะครับเอาไปล้างน้ำหรือว่าล้างด้วยสันไลหรืออะไรพวกนี้คัดน้ำมันออกชัวร์แต่ว่า แต่เป็นตัวนี้ได้อยู่แต่เป็นกระบอกเป็นตัวลำกลองเนี่ยมันจะเป็นสนิมได้ นี่ครับเห็นไหมมันไม่สวยครับดู มีรอยข้าวไปหมดเลย เพราะตัวนี้มันไม่ใช่เล็กกับเป็นอันลอย โครงอันลอย ตัวนี้เป็นทะเบียนปืนครับตัวนี้ตอกไป มองไปออกเลยว่าเลขอะไรครับตอนนี้ นี่ต้องเช็ด โอเคนะครับเดี๋ยวมาเปิดขวดน้ำยากัน นี่ครับน้ำยา เดี๋ยวมันจะทดลอง ส่วนนี้ก่อนนะครับโดยใจเนี่ยครับไอตัวที่ปันหู้นี่ครับ ชุบน้ำยา ตอนนี้น่าจะแห้งแหละ ลองดูว่ามันได้ไม่ได้ ลองนะครับมันไม่เสียหายได้ จุ่มไปเลยครับ แต้ม ที่เราต้องการครับ ดูมันจะดำขึ้นไหม ลองดูก่อนนะครับทิ้งไว้สักพักก่อนดูว่ามันจะ มีปฏิกิริยาได้ไหม เดี๋ยวจะลองดูที่กระบอก ลองดูที่ ลำกล้องแล้วกันนะครับ ก็มาเช็ดกันไหม มีหลายจุดนะครับที่เป็นรอย นี่เป็นสนิม จริงๆเล็กพวกนี้นะครับแต่จริงมันก็เคลือบมาอย่างดีตอนแรก จับไม่ค่อยเป็นสนิมหรอกปกติถ้าเกิดเราดูแลดีๆแต่ผมทิ้งไว้นานครับเกือบ2 เดือนนะอยู่ใต้ ที่นอน เลยกลายเป็นว่า ไอ้ซองเนี้ยมันเกิดสนิมขึ้นมาก่อน นี่ครับไอ้แม่บอกเอ็นเป็นเนื้อเล็กเลย เมื่อกี้ตรงนี้ไม่ขึ้นนะครับ ผมจะลองฟังนี้ดู ปิดไฟเดี๋ยวฮอกเลย หรือว่าไม่ได้คัดให้ดีนะครับนี่อาจจะไม่ติดนี่ไหมครับ มันไม่ติด อ๋อดำเลยครับดำแหละตรงนั้นเป็นรอยดำแหละ นี่ครับที่เป็นรอยนี่จะดำเลยครับเห็นไหม ดูไปทั่วเลย คือที่ได้มาทำเนี่ยพอดูแล้วมันไม่สวย มาเห็นแล้วมันทรมานใจนะครับ เห็นรอย ที่มันไม่ทุกมันอะไรได้นะมันบาดใจบาดตาอยู่ กลัวมันเป็นสนิมเลย ตั้งไว้ก่อน มาดูอันนี้อีกทีนะครับ ส่วนนี้แห้งเลยครับเดี๋ยวเช็ดดี เอาผ้านะครับเอาผ้าสะอาด เช็ดเช็ดเช็ด นี่ครับเห็นไหมมันรอยหายไปเยอะเลย ตรงนี้ด้วย ดูดำกว่าเดิมเยอะ แต่ว่ามันเป็นรอยดำดำบ้างไม่ดำบ้างไอ้ตรงนี้มันอยู่ด้านในนี่ครับมันจะมองไม่ออก นี่ครับ เดี๋ยวจะต้องถ่ายมัดเลยดีกว่า โอเค เดี๋ยวมาลองอันนี้อีกทีครับถามมาอีกทีรอบอีกรอบ ก็สังเกตดูนะครับก็สีดำขึ้นมาเยอะแต่ว่ามันก็ไม่ ถึงกันดำสักนิด แต่ก็โอเคนะครับก็คือมันย้ายมันดูเห็นชัดๆมีรอยแผลอยู่ ไม่บายใจครับไม่บายใจ เป็นแผลนะไม่บายใจ แต่ส่วนเนี้ยน่าจะไม่ติดนะครับ เพราะมันไม่ใช่เล็ก คิดว่าน่าจะไม่ติดเป็นเพราะว่าคุณภาพของน้ำยานี่คือเขาจะเป็นเน้นเรื่องเล็กมากกว่านะครับ ตัวนี้คิดว่าน่าจะต้องทำซี่ นะแต่ผมคิดว่าน่าจะต้องทำซี่ไหม โดยการเอาซี่มา ทาหรือผ่อน <laughs> น่าจะต้องผ่อนซี่ไหมนะครับ ซี่มันเถาะออกมา ไม่ได้นะครับ นี่ครับไม่ติดนะครับมันไม่ดำ แต่ถ้าเป็นแล็กเนี่ยมันติด ส่วนนี้ผมคิดว่าน่าจะไม่ได้เพราะมันเป็น อันลอย โอเคนะครับอันนี้ก็เอาตรงนี้แหละกันนั้นส่วนก็เป็นที่ส่วนเป็น ลำกล้องก็แล้วกัน ต่อไปครับเดี๋ยวมาดูส่วนนี้กันนิดนึงตัวนี้ก็มีรอยอยู่ ตรงนี้มีรอยนิดนึงครับ โอเคก็น่าจะได้ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชม หลังจากที่ว่าไอ้มันแห้งนิดนึงนะครับ ก็รู้สึกว่ามันก็ดำขึ้นมาเยอะนะครับเห็นไหม หลังจากที่แห้งนะครับก็ยังไม่หมดทีเดียวนะครับมีรอยอยู่บ้างแต่ว่าก็ ดีกว่าเดิมนิดนึงเดี๋ยวค่อยๆแต้มไปเรื่อยๆนะครับส่วนนี้ แต่มาดูส่วนลำกลอง ส่วนลำกลองนี่ครับดู ปิดไปเยอะนะครับแต่ว่าก็ยังมีเห็นนิดๆร่างๆนะครับ ก็ถือว่า ดีกว่าเดิมนะครับดีกว่าเดิมขึ้นมานิดนึง ก็อาจจะบ่ายตาขึ้นมานิดนึงนะครับ ส่วนนี้ผมก็ไม่ได้ทำอะไรมากแต้มตัวนี้นิดเดียว โอเคนะครับเดี๋ยวมาประกอบกลับกันนะครับ วิธีประกอบก็ไม่ยากครับง่ายนิดเดียวปืนรุ่นนี้ นี่คือลำกลองใส่ไปก่อนนะครับใส่ไปในนี้ในรางนี่ครับ แล้วก็ นี่ครับให้มันลงล็อกแบบนี้ จะมีล็อกอยู่ตรงนี้ ต่อไปก็มาใส่สปริงเอาด้านที่เป็น ด้านหัวนี่ไว้ด้านในนะครับด้านนี้เอาไปใส่กับรองนี้ตรงที่เป็นสปริงนี่ครับ แล้วก็ค่อยๆกดเข้าไป นะครับ นี่ครับนี่ได้นะ ดูเงาขึ้นมาเยอะนะครับ อันดับต่อไปก็ใส่ไปในนี่เลยในโครง ใส่ตรงรอง กดไปกดสไลด์ดึงลังนิดนะครับดิดตอนนี้ครับ นี่ครับเสร็จแล้ว โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาแนะนำเรื่องการรมดำ เล็กๆน้อยๆนะครับ คือถ้าเกิดเป็นแผลขนาดใหญ่ต่างลำเนี่ยคง ต้องชุบต่างตัวปืนเลยนะครับ แต่นี้ผมเอามาแต้มเอา โอเค ก็ไม่มีอะไรมากครับประมาณนี้ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ